จะขึ้นขอต่อความพระรามเมจากอยุธยาแรมข้าง แล้วมาตามนางสีดา แรกเดิมทีทศพักหลักพานุษข้ามสมุทรนำไปไหว้ อยู่ที่ในสวนสา จองถนนหนทางตามนางมายังไม่ได้แม่สีดา เธอคนงาม จองถนนหนทางลำบากสุดข้ามสมุทรชิงชัย กันที่ในสนาม แต่อสุรีไม่ยอมลงทำสงครามหวังจะได้นางงาม กับอโยธยา น้ำพระเนตรเธอตรมระทมไม่มองสาวน้ำพระเนตรคอคราว หนุมานหน้าทางซ้ายขวา ในยามรุ่งปัจจุบันสเวลาจึงจะเรียกคุณกระบีรา พระองค์มาทันที ให้จัดแจงกองทัพไปรับรบ ไปสมทบปรปักษ์หนุมานนากับยักษ์สี เรียกมาเถิดหนุมานชาญฤทธีต่อไปนี้จัดการเสร็จ อย่าเนินช้า แล้วหนุมานลิมเร่งรัดจัดตามคำสั่งจึงพันลังสั่งเสร็จ จับนิลยาเกษา พอกองคว้าเกสรธรรมาลาพอกองหน้าเปาโล เรื่องฤทธี จัดเรือเอากองลังมาจับนิลปาสันพอสั่งซ้ำซับเล็ดเสร็จซับ แล้วจับนิลยาเกสี พอดูคว้าสายเราจัดเอากองพระยาสัตตภีคุณกระบี่นามว่า นี่คือเจ้าพระยาโกมุต พอรวมพลลิงพายแค่หน้าประตูพระลานชัยนับพลพรายนับได้เสร็จ พระองค์เจ็ดสมุทร พอสั่งสำเร็จเสร็จสับจับอาวุธแล้วนำส่งครุฑออกไปหน้าสมรภูมิชัยไปสงคราม พอสั่งสำเร็จเสร็จสับแล้วไปหน้าสมรภูมิชัย ควันเอ๋ยไปสงคราม พอพบคำยำดัง